อูลาเจอบึ้มอย่างกับบาซูก้าหุ่นเธอดัน
เฮ้ย สวัสดีครับ สวัสดีชาวโซเชียลครับ อยู่กับผมแบ้แฮ่ครับ และนี่คุณกับผม
แบมือ
ใช่ครับ ตอนนี้อยู่ที่ป่า อืม อยู่ในป่าสักที่ไหนสักที่หนึ่งในประเทศไทยนะครับ ประเทศอุบลครับ
เข้าแล้ว
ตอนนี้ผมรู้สึกหิวท้องเป็นอย่างมากครับ ผมไม่รู้จะกินอะไรมันดีนะ ผมได้รับข่าวสารจากหน่วย TST ให้เข้ามาสำรวจในป่าแห่งนี้ครับ
ใช่แล้ว
ไม่มีบทอื่นเหรอ ซึ่งพวกเราได้เข้ามาสำรวจป่านี้ เนื่องจากหน่วย เอส ที เอส ที ได้ส่งพวกเราเข้ามา แต่ว่าแล้วเวลาผ่านไปหลายวัน เขากลับไปเข้ามารับพวกผม เพราะฉะนั้น พวกผมต้องออกล่า หาอาหารครับ
วัตถุดิบ
ปิ้วปิ้วปิ้วอุ้ยมีไฟด้วย <laughs> ผมจะไปตามล่าหาวัตถุดิบกันแล้วครับ ไปกัน เย้
ไปเลย
โอ้พระเจ้า โอ้ โอ้ ดูนี่สิครับ <laughs> ผมเจอ ต้นลองใหญ่ โอ้พระเจ้า ต้นลองใหญ่ มันน่ากินซะเหลือเกิน โอ้ ทุกคนดูนะครับ คุณดูนี่สิ คุณดูเครือของมันสิ มัน มันเป็นเครือเถาวัลย์ชนิดพิเศษในป่านี้ครับ มันเหนียวถึกทนกว่าเครือทั่วไปครับ ผมจะเก็บมันเป็นวัตถุดิบ เป็นอาหารว่างผมครับ ไปกันเลยครับ ผมจะไปล่าวัตถุดิบต่อไปกันครับ คิดไม่ฝันผมจะมาเจอมันอยู่ในป่าครับ มันคือต้นหม้าครับ <laughs> โอ้พ่อแม่โซโนคุณมาดูนี่สิต้นหม้าคุณเจอเคยเจอหรือเปล่า ในรอบหนึ่งพันปีมันจะออกผลแค่หนึ่งครั้งนะครับ คุณดูสิ ผมเจอมาตั้งสองผลเนี่ย มันคือต้นมาม่าครับ ผมจะตัดไปทำกับข้าวในวันนี้ ผมขอมาก่อนครับ ผมจะเก็บไปทั้งสองผลเลยนะ ผมได้มาแล้ว ผมคงจะไปหาวัตถุดิบต่อไปกันครับ โอ้ว่าแต่ในป่ามหาเนี่ย มันมีผักอะไรนะ โอ้พระเจ้า โอ้ กระหล่ำถุง ท่านผู้ชมครับ ผมเจอกระหล่ำถุงในป่าครับ ผมเจอวัตถุดิบที่หลายปีมันจะเกิดขึ้นในป่าแห่งนี้ ผมไม่น่าเชื่อ ไม่น่าเชื่อผมจะมาเจอกระหล่ำถุงในนี้ โอ้พระเจ้าคุณดูนี่สิกระหล่ำถุง เขาไม่ได้เกิดขึ้นมาบนดินง่ายๆนะครับ เขาจะเกิดจากถุงใบนี้ ซึ่งถุงใบนี้จะมาจากต้นของถุงพลาสติกครับ ส่วนถุงพลาสติกในตอนนี้เริ่มหายากขึ้นในทุกๆวัน <laughs> คุณดูสิ ผมไม่อยากจะเชื่อในสายตาเลยว่าผมเจอกระหล่ำถุง ที่ไม่ใช่หอมกว่ากระหล่ำทั่วไปจริงครับกระหล่ำถุง เดี๋ยว ผมคิดว่าแถวนี้มีบ่อน้ำครับผมจะไปตกปลาไข่กันครับ เราไปหาปลาไข่กันต่อเลยครับท่านผู้ชม กระหล่ำถุงครับ ผมได้กลิ่นของสระน้ำ อ๋อใช่มันมีสระน้ำที่ตรงหน้าผมนี่เองครับ โอ้ดูว่าจะมีปลาไข่โอ้ผมเจอปลาไข่ในสระน้ำด้วย ยอดไปเลยครับยอดไปเลยฮะ ผมจะลองตกปลาดูนะครับผมจะได้มันมาพระเจ้า ผมไม่เชื่อผมไม่คิดผมไม่ฝันว่ามันจะมีปลาไข่ปลาไข่ที่ผมตามหา อ๋อผมบอกว่าผมซะแล้วสิ แต่เขาไม่ออกมารับผมสักทีผมจะทำยังไงดีเนี่ย ผมจะมาลองตกปลาไข่กันดูครับ ตกปลาไข่กันเลยครับ ปลาไข่มันมีที่ต้านทานนะ พระเจ้า ผมได้ปลาไข่มาจริงครับ คุณมาดูนี่สิคุณมาดูปลาไข่ในตัวผม ปลาไข่ครับอีกตัวนึงมันคงจะฟักไปแล้วครับปลาไข่ตัวนี้มันฟักไปแล้วนะครับ แหมผมได้ปลาไข่มาตั้งหนึ่งตัว ถือเป็นโชคดีผมจริงในวันนี้ครับ เจอทั้งต้นว่าแล้วก็กระลำทุงครับ ไปทำอาหารกันดีกว่าครับ ขออนุญาตทำอะไรก่อนนะครับทุกคนผมมองไม่เห็นครับมันเหมือด แล้วอยู่ผมไปแหกครับวันนี้ผมขอเตรียมวัตถุดิบก่อนนะครับคุณเฟรมช่วยกินผักชิ้นใหญ่ไหมครับ
โมมาก
เอาชิ้นแค่นี้
โอ้ย
ไม่ใหญ่ครับเอาไปผัดไปลวกมันก็หุบเข้าแล้วครับ ใส่เข้าผมก็ผัก ครับมันจะหุบเข้านะครับ
อู้
ขอวางผักตรงนี้ก่อนนะครับ
ไฟติดหรือเปล่าครับเนี่ย
ติดครับ แหมผมติดอยู่ในป่าเป็นว่าหลายปีผมเข้าไปสำรวจป่ามาแล้วเกือบทุกที่ในประเทศอุบลนี้
ประเทศอะไรเนาะ
ประเทศอุบลครับ
ว้าว
มีดผมคมมากครับผมบอกเลย
ป่านนิ้วก็ขาด
ไม่ขาดครับ มีดเนี่ยทำมาจากหินอุกิลกัสครับ
หินอะไรนะครับ
หินอุกิลกัสครับ
อีกครั้งหนึ่งครับ
อุกิลกัสครับ แบมือถ่ายให้ครับวันนี้
โอ้โหแบมือได้นะครับผมเอง
ครับผมก็ทำการหั่นเสร็จแล้วได้ใครเอากระเทียมผมไปนะครับ ผมพร้อมกินละกองกันแล้ว
โอ้ยอย่างนี้เหรอโอ้ย
เฮ้ยมากินละกองกันแล้ว
เออผมอยากกินบ้างเลย
มันชื่อต้นอะไรนะ
มันจืดลองใจ
เออลองย้ายต้นลองย้ายผมอยู่ไหนกินครับผมปาดให้คุณนะครับเนี่ย
โอ้น่าอร่อยจังเลย
เออกินครับกินเออ เออคุณจะไปแตะต้นมาม่าครับ
คุณซื้อมาใหม่
ต้นมาม่าครับ
อืม
เดี๋ยวครับต้นลองใหญ่ครับ
กลม
ลองใหญ่ หวยไปลองกองอะไรนะมาพูดปวดผมนะครับ เออ
มันมันเหม็นกระเทียมแบบนี้
นี่พี่ผีบ้าวัดใส่เลี่ยมนี่น้อย
กินไหมเนี่ย
โอ้ไม่ใช่พี่ไอ้มีผีบ้าครับ ผีบ้าบ้าเลี่ยม ขอโทษครับ เออ มาครับกินลองใหญ่กันครับ รสชาติเป็นไงครับลองใหญ่
ส้ม
เปรี้ยวนะครับ คนไหนครับเนี่ย
อ๋อโนบูฟี
อ๋อเดี๋ยวนกอูฟี่ใหญ่บินไปแล้วครับ แหมรสชาติของตัวลองใหญ่มันไม่ธรรมดาจริงๆครับ ว้าวนกอูฟี่สีชมพูครับ
นั่นฟลามิงโก้
อ้าวนั่นฟลามิงโก้ น่าจะ
คุณว่าเราจะได้กินไหมเนี่ย โอ้คุณเอาไฟติดด้วยเหรอ
ครับเราไม่ติดครับ แล้วผมจะไม่โสดต่อไปครับ ผมจะมาตักเส้นไปก่อนนะครับผมจะปล่อยเส้นมันเลี้ยวมากนะครับ
ผมว่ามันจะเละนั่นเอง
มันสุกอยู่นะครับมันไม่ใช่ไม่สุกครับ
โอ้เราต้องเอามันไปทำอะไรอีกบ้เนี่ย
ผมจะไปผัดต่อครับผมไม่อยากกินต้มเฉยๆครับผมอยู่ในป่าผมรู้สึกเบื่อกับการต้มแล้วครับ โอ้ย เส้นก็ยาวเหยียดซะเหลือเกินครับ
โอ้ยาวจากที่นี่ไปเชียงรายเลย
ใช่ครับ บินไปโคราช
โอ้ โอ้บินไปทำไมอะครับ
ฮะ
บินไปทำไม
ผมก็ไม่รู้ครับผมพูดตามบทที่เขาให้มาครับ
โอ้ยคุณมีบทด้วยเหรอเนี่ย
ครับผมมีบทครับ แต่ผมก็จะกระหล่ำถุงใส่ลงไปครับ
ผมว่าเราจะเอามันไปลวก
ผมจะลวกกระหล่ำถุงสักสี่ปีครับผมจะแค่พอสุกนะครับในสี่ปีนี้
คุณมองอะไรเหรอครับ
ผมมองนกอูฟูฟี่ครับ
โอ้ผู้หญิงสีชมพูเหรอครับ
ดูฟลามิงโก้ครับ
โอ้โห
ผมชอบเสียงคุณในคลิปนี้จังเลยครับ
มันเป็นเสียงของผมอยู่แล้วครับ
โอ้ผมไม่อยากจะเชื่อเลยอ่ะเป็นเสียงของคุณจริงๆอ่ะ
โอ้จริงๆเลยครับ
โอ้จริงเหรอครับเนี่ย
โอ้
โอ้
เป็นนี่อะไรกันครับเนี่ย
ผมจะลวกกระหล่ำสักพักหนึ่งนะครับ
โอ้พอแล้วครับสักพักแล้วครับ เอาขึ้นเลยครับเอาขึ้นเลย
คุณจะกินแบบนี้ครับ
โอ้เราต้องมาไปผัดอยู่แล้วนี่
มันจะไม่นุ่มนะครับ
โอ้มันโคตรนุ่มเลย
โอ้จริงเหรอครับเนี่ย
โอ้ กะหล่ำถุงน่ากินจริงๆเลย
ในที่สุดแบมือก็มีบทเย้ คุณก็พูดกับคุณสักที
ผมเพิ่งมาฮึก
คุณคิดผลเพิ่งได้เหรอครับเนี่ย มาทำอาหารให้ผมหน่อยครับ
โอ้ผมทำอาหารมันอร่อย
เฮ้ยเข้ามาครับผมจะสอนคุณเอง
ผมจะไปลงมือกับคุณอ่ะ
ใช่ครับ
โอเค
เนี่ยไม่ใช่น้ำมันธรรมดานะครับเป็นน้ำมัน ผมรีดมาจากตัวฮิปโปครับน้ำมันจากฮิปโปครับ ฮิปโปอูรูก้าเหมือนกันครับใส่เยอะนะครับน้ำมันฮิปโปหายากในช่วงนี้ครับ น้ำมันฮิปโปครับคุณคนไปครับคุณคนครับ อะไรไปนะครับอ๋อนึกว่ามันมีมันเหี่ยลงไปนะครับ
เฮีย ทำไมคุณใส่น้อยจังอ่ะ
ฮะ
คุณใส่มาสิ
ใส่มันอีกมันจะมันไปนะครับผมว่าเนี่ยฮะ
ผมชอบผมมัน โอ้
ว่ามันเยอะไปครับมันเยอะไปนะครับ
โอ้ผมว่าแล้วผมว่าแล้วเอาที่เลย
ไอ้ผมบอกคุณแล้วใส่ไปกินพอดีแล้วครับ
ผมจะเจียวกับเทียไปครับ
เอาใส่กระเทียมไปเลยนะครับ
ไม่ได้กินอะไรเลย
ใจเย็นครับมันยังไม่สุก จะไม่หอมดีครับ
โอ้ ยคอยหอมเลย
ตัวนี้ก็เป็นปลาไข่ครับผมจะใส่ปลาไข่ลงไปในตอนที่กระเทียมมันหอมกว่านี้ครับปลาไข่เป็นปลาที่ผมชอบที่สุดครับผมว่ามันนอกแรกนอกแรกนะครับ
โอ้ดอกแดกดอกแดกด้วย
ครับ
โอ้ดอกแดกดอกแดกด้วยโอ้โห
ปลาไข่เป็นปลาที่มีเกล็ดครับผมชอบอย่างนี้ครับผมไม่ต้องมานั่งควักเกล็ดมันให้เสียเวลาเสียอะไรกับผมครับผมแค่ตอกตอกเนื้อมันลงไปครับผมสามารถกินมันได้เลย แล้วผมจะเอาไปต้มเอาไปทอดปลาไข่ก็ทำได้หลายเมนูครับ
ผมว่ามันหอมเลย
ผมไม่ได้กินเลยครับ
การตั้งอยู่ครับ
เดี๋ยวพ่อเป็นหวัดกันเปล่าครับเนี่ย
โอ้รู้ประวัติตัวเองอยู่
ผมจะอ้าวผมสมัครไปครับเอ้ย
โอ้โห โอ้คุณข้าวของใคร
โอ้ ผมสมัครไปแล้วปลาไข่ก็ครับกันนะครับเนี่ย ครับนะครับ
โอ้โหน้ำมันมันเยอะนะนี่
เฮ้ยเดี๋ยวใส่มาม่าไปมันก็ติดกระทะนะครับ
โอ้จริงด้วยเหรอครับ
ต้องพาอะไรกันเราเนี่ย
โอ้เหมือนกันครับ โอ้เราต้องเป็นเชฟเหรอโอ้โอเคครับคุณเชฟครับ มันจะต้องทำอะไรให้มันเสียงดังนะครับ
โอ้ยโอ้ยจะตายเสีย
ไม่งั้นมันจะไม่อร่อยนะ อร่อยอร่อย
ใจเย็นครับให้เวลาไข่สุกว่างครับ
โอ้ผมก็ว่าแล้วทำไมมันน้อยจัง
คุณก็เล่นโค้ดซึ่งกันนะผมไม่อยากกินนะครับผัดมาม่าในวันนี้ครับ
โอ้ทำไมมัน อะไรวะ
ไฟติดไหมครับเนี่ยอ๋อไฟติดอยู่ครับ
โอ้มันไม่ตีมันก็ดับแค่นั้นแหละ
ไฟผมติดอยู่ครับทุกคน
เออเออ
เดี๋ยวผมรอไข่สุกสักนิดหนึ่งครับ
เอ้าถูกแล้วครับถูกแล้ว
อ๋อไข่สุกแล้วโอ้
โอ้จริงๆแล้วครับ
นี่วงการมายาจริงๆนะครับเนี่ยใส่เส้นมาม่ากับผักที่เราลวกไปลงไปครับ
โอ้ ไม่ว่าเลย
แล้วผมจะไปเอาน้ำแร่จากเทือกเขาอุตากิมากันนะครับ
โอ้โหโอ้โห พูดอะไรไม่พูดไม่รู้เรื่องเลย เราก็จะมาผัดมาว่ารอกัน
มันจริงมันไม่ติดกระทะ
เออ นี่คือมาม่า
ใช่
รู้จักหรือเปล่าผัดมาม่านะ ทำไมไปเอาน้ำแร่นานจังเลย
เป็นคนไหนครับเนี่ย คุณจะใส่น้ำจริงครับ
โอ้
ผมว่าไว้ค่อยใส่ตอนที่มันแห้งกันครับ
ก็รู้อยู่
อย่าเพิ่งใส่เลยครับผมว่าเราใส่เสื้อปรุงรสกันดีกว่าครับ ครับไปครับ เดี๋ยวไปเครื่องปรุงที่นำเข้าจากประเทศผมครับก่อนผมจะมาอยู่ในนี้ครับ
ผมไม่ใช่สปอนเซอร์เราต้องปิดไว้
โอ้ยเปิดเลยครับอย่าไปซีเรียสกับมันให้มากมายครับ
ใส่เยอะไหม
อ่ะเอาแค่พอนัวครับ
ใส่ที่หลัง
เออพริกไทยครับหอมมากครับมันจะหอมนะครับพริกไทย
ใส่ลงไปเลย
พอแล้วครับมันจะเค็มครับมีแต่เรียกเค็มๆครับวันนี้
แล้วเราก็จะใส่เกียร์ลงไปนะ
ครับ เกลือครับ
นี่คือเกียร์บ้านเรา
เกลือเนี่ยผมก็ไม่ได้ได้มาง่ายๆนะครับผมต้องไป เอามาจากเอ่อทะเลบัตฟักโอ้ย ขนาดนั้นผมคงเป็นโรคไตในป่านี่ครับ
ผมยอมครับผมยอม
นี่ก็เป็นเครื่องปรุงที่ผมได้จากเรือขนส่งในปีพศสองพันห้าร้อยสี่ครับ
ไม่ดีดีกว่ามาชุม
สภาพมาชุมนุมครับ ผมจะข้าวผัดเอ่อโอ้จำเดิมเลยนะครับ
ใส่เกียร์ลงไป
โอเคครับ
แล้วก็คน
เอ่อ
อร่อยไม่อร่อยก็กินกินไปเถอะ
นี่เป็นน้ำตาลครับ เอ่อผมเอ่อ ได้มันมาไงก็จำไม่ได้ครับผมไปมาหลายประเทศครับ น้ำตาลครับเชฟ
ผมไปเชฟแล้วนะ ใส่ลงไป
ว้าว
ใส่ลงไปอีก
ว้าวจะหวาน แม่นกอุตรกี้มันเยอะจริง
เดี๋ยวหัว
ก็นี่นะจริงๆมัน
เราคนต่อแล้วทุกคน คนก็ไปคนคนคน
ผงมันสำปะหลังครับ
ได้แล้ว มันชื่อว่าผง ผงอะไร
อูมามิครับ
อูมามิ
ใส่เยอะอร่อยเยอะ
ใส่น้อยอร่อยน้อยไม่ใส่เลยไม่อร่อย
ใส่แต่ครับ
ใส่ลงไปเลย
มันเข้าตาผมครับ
โอ้โหตัวต้องไม่ตั้งใจ
โอ้ยจริงครับ เราจะมาลองชิมกันดูนะครับเอ่อ
มันไม่มีน้ำเลยนะ
คุณผัดมากๆครับคุณไม่ได้ต้มมาม่าครับ
ไม่หูอยู่ตัวละโอ้
ขอชิมหน่อยนะครับ
ไม่ชิม
ว่ามันโอเคแล้วครับ
อีนี่บอก
อืม
โอ้อีนี่บอกแปลว่าใช่หรอ
โอเคครับคุณใส่อูมามิของผมไปทั้งซองหนึ่งครับ
แต่เราก็ต้องผัดผัดผัดมันออกไปยังเหมือนมันยังมีน้ำอยู่นะ
ใช่มันยังดูเปียกดูชื้นอยู่นะครับ
ใช่หรอ
ว้า ผมไม่รู้นะครับว่าเสียงข้อกระทะกับเสียงที่ผมพูดมันจะอะไรแตกกว่ากันนะครับในคลิปนี้ ว้าวน้ำมันฮิปโป
เอามันไว้ก่อนนะ สักประมาณหนึ่ง
หนึ่งวิครับ
หนึ่งปี
โอ้ยนานไปแล้วครับเนี่ย
เราว่าเรามาพักมันไว้ประมาณหนึ่งสองสาม โอ้หนึ่งปีผ่านไปแล้วครับคนต่อเลย
ว้าวสุดยอดเลยครับโอ้
ดูดิครับดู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 
ไม่อยากกินแล้วครับผมมึงทำอย่างนี้ครับ ว้าวสุดยอดไปเลยครับ
โอ้
จะทำอะไรกันแบบ
หอมชื่นใจ โอ้ว่ามันได้ที่แล้วนะเอาออกเลยไหม เอาออกเลยไหม
อ๋อแล้วครับ
ออกเลยนะออก
อ๋อไม่ใช่ก็ออกจานด้วยครับโอเคทิ้งไปนะครับเนี่ยผมจะหาไม่ได้นะครับ
อ๋ออ๋ออ๋อ โอ้น่าอร่อยจังเลย
กว่าต้นมาม่าอ้าวแล้วคุณก็เป็นเก็บผักไว้ตกแต่งเลย
โอ้ไม่ต้องตกแรงหรอกโอ้ผมขอใส่พริกไทยเองนะครับ
โอเคครับคุณใส่พริกไทยเองใช่ไหมครับว้าวคุณทำได้อร่อยมากเลยครับเชฟเฟรม
เอามาครับพริกไทยมาครับ
ว้าวสุดยอด พริกไทยตาปลาทองครับผมได้มาจากต้นปลาทองครับ
ใส่พริกไทยลงไปเลย
โอ้
โอ้ น่าอร่อยจังเลย
ฟรีครับผมจะมาทำต้มอบนุ่มฟรีครับ
โอ้
มาชิมกันครับผมจะมาชิมเมนูอาหารเที่ยงของผมวันนี้มันจะรสชาติเป็นยังไงครับ อืม อืมรสชาติไม่ใช้ได้เลยครับมันไม่เค็มจะเกินไปหวานจะเกินไป รสชาติที่กลมกล่อมพอดีชิมครับ
ไม่อยากกินฝีมือเลยอ่ะ
มาชิมเถอะครับนะครับ
โอ้ กินก็ได้
อือหือผักก็มีความสดกรอบครับ
ขออนุญาตไม่ใช้มือนะครับ
ผมขอเรียบใช้ช้อนนะครับในปากผมไม่มีช้อนแน่ๆครับ
โอ้โหดูยอดไม่เท่าโหตรงโห
อืม รสชาติที่ผมชอบจริงๆเลยอะ
เดี๋ยวได้กินวันไหนทำไมเส้นมันยาวจังนี่
บอกแล้วเส้นยาวถึงเชียงราย ว้าว
ว้าว
อืม อืมเป็นไงครับรสชาติของมัน
อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
อือหือขี้ดินติดคอผมไม่น่านั่งกันเลย คลิปนี้ผมก็คงต้องจบลงไปเท่านี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตชีวิตในป่าผมต่อ อยากให้ผมทำอะไร อยากให้ผมทำเมนูอะไร คอมเมนต์กันไว้ด้านล่างคลิปผมได้เลยครับ